สวัสดีครับ RayongKoi Fish Farm ครับ ทำคลิปงานสร้างบ่อปลาคาร์ฟนะครับ test run ระบบ น้ำที่บ่อปลาคาร์ฟ เพื่อนๆคนรักปลาคาร์ฟที่มาบข่านิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะครับ หมู่บ้านสายลมเย็นแกรนด์วิวครับ บ่อนี้มีปริมาตรความจุอยู่ที่ประมาณ 30 ลูกบาศก์เมตรนะครับ ม่านน้ำที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะครับท่านเจ้าของบ้านเป็นคนระบุให้เรานะครับ ความยาวของหินแกรนิตตัดครั้งเดียวนะครับ ให้ได้ความยาวที่ 288 เซนติเมตรนะครับ เป็นเลขฮวงจุ้ยนะครับ มาน้ำตกมาตลอดทั้งแผงเพิ่มออกซิเจน ซึ่งจริงออกซิเจนเรามีอยู่บนหัวบ่อแล้วก็ท้ายบ่อนะครับ เพื่อเคลียร์ผิวหน้าน้ำเข้า skimmer อยู่แล้วนะครับ บ่อนี้จะถูกวางปั๊ม2ตัวนะครับ เป็นปั๊มแช่ทั้งคู่นะครับ วาง2ตัวด้านล่าง อีกตัวหนึ่งกำลังทำงานนะครับ ก็คือทำหน้าที่หมุนเวียนน้ำตรงบริเวณน้ำตกม่านน้ำครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นตัว spare นะครับ ถ้าตัวหนึ่งอุบัติเหตุปุ๊บก็ swap มาใช้กับอีกตัวหนึ่งได้ทันทีนะครับ ส่วนตรงนู้นนะครับ ท่อที่เพื่อนเห็นขนาดนิ้ว2นะครับ เรา ต่อไว้เพื่ออนาคตตรงนี้ ท่านเจ้าของบ่ออาจจะติดตั้ง cooling tower หรือเป็นในส่วนของ ตัว chiller นะครับ เดี๋ยวแกกำลังเลือกครับว่าจะติดตั้งตัวไหนนะครับ บ่อนี้มีความยาวประมาณ 6 เมตรนะครับ กว้างที่ประมาณ 3 เมตรครึ่งนะครับ ระดับน้ำเนี่ยลึกอยู่ที่ประมาณ1เมตร80นะครับ ประมาณนี้นะครับ มีตู้ควบคุมไฟฟ้านะครับ เราติดตู้ใหญ่ไว้หน่อยนะครับ เพื่อว่าอนาคตเนี่ย ตรงนี้เราจะติดตั้งเครื่องสำรองไฟนะครับ ด้านล่างนะครับ นี่เป็นเบรกเกอร์มอกนะครับ ตัวที่ผนังของบ่อจะห่างจากตัวบ้านประมาณ 15 เซนนะครับ นี่เราไม่ได้ยึดโยงกับตัวอาคารบ้านหรือ footing นะครับ ให้เคลียร์ผิวออกมาเพื่อป้องกันการขยับตัวของดินของบ่อของตัวบ้าน ซึ่งอาจจะไม่เท่ากันนะครับ เพื่อป้องกันเรื่องของโครงสร้างนะครับ รักษามาตรฐาน ครับ skimmer นะครับ ดู skimmer กันหน่อยของ RayongKoi นะครับ ซึ่งเพื่อนๆติดตามเราก็จะทราบอยู่แล้ว ดูฟองอากาศนะครับ ถ้าฟองอากาศตรงนี้เปรียบเสมือนพวกตะกอนฝุ่นละอองต่างๆ ก็จะไหลเข้าตรงนี้ได้ค่อนข้างดีเพื่อนๆดูนะครับ แล้วที่สำคัญคือตรงนี้เขาไม่เกะกะครับ เรียบไปทั้งแผ่นเลยนะครับ คือตักปลาสะดวกสบายปลาไม่เฉี่ยวไม่ชนด้วยนะครับ เรียบ เพื่อนๆดูนะครับ สวยงามครับ มาดูข้างในกันหน่อย นี่ฝาบ่อกรองนะทั้งหมดเราจะติดตัวแม็กปิดเปิดเนี่ยประมาณ 5 ตัวตามจำนวนช่องกรองนะครับ นี่นะครับ โอเค ดูหน้าน้ำเคลียร์เข้ามาดูเพื่อนดูนะครับ ไหลเข้ามาเป็นธารน้ำเลยนะครับ นี่คือ skimmer นะครับ นะพวกฟองต่างๆ ไขมันต่างๆจะไหลเข้าไปนู่นนะครับ คลิปดีๆครับกับ RAYONG KOI FISH FARM ครับงานสร้างบ่อปลาคาร์ฟที่หมู่บ้านสายลมเย็นครับ ขอบคุณครับ